อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไว ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูณีค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องต้นไม้ป่าอย่าให้เฉา เด็กๆรู้จักต้นไม้ไหมเอ่ย ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ วันนี้ครูณีจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ต้นไม้ของฉัน นั้นมีราก จำนวนมากทำหน้าที่ยึดกับดิน ลำต้นลำเลียงน้ำให้พืชกิน จากพื้นดินสู่กิ่งก้านถึงใบ ดอกสวยงามดมชื่นใจ มีเกสรชูสวย รอเวลาต้นออกผลเพื่อจะให้เราได้เก็บกิน
วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของต้นไม้นะคะ 1. ต้นไม้ช่วยให้ร่มเงาบังแดดทำให้เกิดความร่มรื่นค่ะ 2. ต้นไม้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆค่ะ 3. เมื่อต้นไม้บางชนิดออกผล เราสามารถนำมารับประทานเป็นอาหารได้ค่ะ 4. ลำต้นของต้นไม้ค่ะ สามารถนำมาสร้างบ้าน เรือ สะพาน หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ได้อีกมากมายค่ะ